กลับฝั่งแล้วเพื่อนๆ พ่อเขาซื้อปลาเค็มไว้ แม่ทำโอ พอดีเรากลับก่อน เราก็เลยมาเยี่ยมบ้านพ่อแม่ ก็เลยทำกับข้าวให้แม่กิน ทอดปลานิลแดดเดียว เหลืองน่ากินค่ะเพื่อนๆ กลับฝั่งละ อีกฝั่งนึงเดี๋ยวก็สุกละ ไฟอ่อนๆ สุกแล้วเพื่อนๆ เราตักใส่จานละ ได้แล้ว เพื่อนๆ น่ากินมากเลยค่ะ เหลืองอร่ามน่ากิน เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เหลืองน่ากินมากค่ะ เตรียมเสร็จแล้วกินด้วยกันนะคะ เตรียมไว้พ่อกับแม่